ซี แอล เอส สามห้าศูนย์ เบนซิน สามพันสี่ร้อย ซีซี รถสวยเดิมพร้อมใช้ปีศูนย์หก ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ตะวันออกไฟแนนซ์นะจ๊ะ เบนซิน สามพันสี่ร้อย ซีซี เดิมๆหมดเลย สวยที่สุดใน ปีศูนย์หก ถูกที่สุดในปีศูนย์หก ที่อื่นไม่มีแล้วอ่ะ เนอะหายากมากแล้วรุ่นเนี้ย ซื้อเก็บมาหมดแล้ว ไม่ไม่ถูกไปกว่านี้แล้วครับ ราคาขึ้น ปีหน้าหกเจ็ดแสนอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีของ นะครับ เขาเก็บสะสมหมดแล้ว ซื้อซื้อรถไฟฟ้าขับหมดแล้ว รถพวกนี้เก็บสะสมนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ เต็มนะจ๊ะ เซฟิโล ศูนย์สอง ออโต้ เก้าหมื่นห้า ถูกถูก สวยที่สุดในปีศูนย์สองเลยนะครับ รถสวยเดิมพร้อมใช้ เก็บงานมาบ้างแล้ว นะครับ แต่ได้เดิมอ่ะ ได้เดิมเลยเบาะเบอะเดิมหมดเลย เบาะเบอะสีเดิมหมดเลยนะครับ เอาไปเสียขัดสีให้ อีกหนึ่งรอบ นะครับ ขัดสีขัดเบาะให้ปิ๊งปิ๊ง นะครับ ขัดแล้วหนึ่งรอบ เดี๋ยวขัดนี่เดี๋ยวลายไม้ยังอยู่เห็นไหมลายไม้เดิมนะ เดี๋ยวขัดสีให้อีกหนึ่งรอบ ขัดเบาะให้อีกหนึ่งรอบ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรกหนึ่งรอบ นะจ๊ะ มาดูกันได้ เก้าหมื่นห้า ถูกๆนะครับ ซันยอง สตาร์วิก อี สิบเอ็ด หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท น่าจะผ่อนได้อยู่นะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะ รู้สึก สวยกิฟ ดีเซลนะ ดีเซล ราคาเพิ่ง น้ำมันเพิ่งปรับราคาไป สวยไหม สวยกิฟเลย ไปดูกันได้ ไปดูกันได้ ผ่อนได้นะ แสนเก้าห้า ผ่อนได้อยู่ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ข้างหลัง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที่นั่ง โอ้โห สบายเลยไปเที่ยวได้ทั้งครอบครัว นะจ๊ะ กว้างๆ ล้นๆ เหลือๆ เอาประหยัดน้ำมัน มาดูกันได้ แสนเก้าห้า อเมล่า ออโต้ปีหนึ่งสองนะจ๊ะ นะที่จอดรถเต็มแล้วนะเฮียบอกขายไปเลยแสนสี่นะครับคันที่แล้วขายไปแสนเจ็ดคันคันนี้ขายแสนสี่พอนะครับที่จอดรถเต็ม นะจ๊ะ มาดูกันได้มาดูกันได้แสนสี่เท่านั้น นะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะจ๊ะ ขับได้ทุกจังหวัด นะครับ เชียงใหม่ภูเก็ตไปมาแล้วคันนี้ มาดูกันได้มาดูกันได้ แสนสี่เท่านั้น นะครับ แสนสี่เท่านั้นเดี๋ยว ขัดสีขัดเบาะให้สวยๆแสนสี่แสนสี่ เซลฟี่ หนึ่งจุดหก วี แอล ท็อป push start เบาะหนัง push start หนึ่งสี่จุดหนึ่งเจ็ด แสนเก้าเก้า นะครับแสนเก้าเก้า จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะจ๊ะ มาดูกันได้ เดี๋ยวขัดเบาะให้สวยๆรถเพิ่งเข้าเลย นะ รถสวยพร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับรถเดิมๆหน้าหลังเดิม จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม จัดไฟแนนซ์ได้สองแสนกว่าขายหนึ่งเก้าเก้าถูกๆนะจ๊ะร้อนตังร้อนตัง มาดูกันได้ แคมรี่ ปีหนึ่งห้านะครับสี่แสนสามหมื่นบาทหรือดาวแปดหมื่นผ่อนต่อสามแสนกว่าบาทได้ไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ หรือจัดเต็มก็ได้นะครับสี่แสนสามหมื่นบาทปีหนึ่งห้านะครับ สองจุดศูนย์ จี เบนซินล้วนนะครับไม่ติดแก๊ส สองจุดศูนย์ จี เบนซินล้วนไม่ติดแก๊สนะจ๊ะ มาดูกันได้ Ford Focus Turbo เท่าไหร่นะ สี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ ปีหนึ่งแปด Turbo นะครับ สองร้อยแรงม้า นะครับมาดูกันได้ เอ็กซ์ สาม ศูนย์เจ็ด เบนซิน สองจุดห้า ขับสี่ นะครับออโต้นะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาท มาดูกันได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ บี ที ห้าสิบ Pro Thunder เกียร์ธรรมดา สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับมาดูกันได้มาดูกันได้ ปี ปี สองปีหนึ่งเก้าสองศูนย์นะประมาณนี้นะครับ โฟล์คดีเซนเหลือคันเดียว โฟล์คดีเซนศูนย์ห้าออโต้ นะครับ ศูนย์ห้าออโต้สองแสน เจ็ดหมื่นบาทนะครับถูกถูกถูกจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะสองแสนเจ็ดหมื่นบาท เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะดีเซนนะ ดีเซน สองจุดห้า นะครับ ปีศูนย์ห้ามาดูกันได้ จัดไฟแนนซ์ได้นะตะวันออกไฟแนนซ์ มาดูกันได้ เบนซ์แวน นะครับเบนซ์แวน แปดแสนบาทนะครับ เครื่อง สองพันห้า เบนซินนะ นะครับ แปดแสนบาท นะครับ ราคาจะขึ้นไปเรื่อยๆ rare item อันนี้เฮียเขาขอ หกแสนเก้า นะครับ เหลือ หกแสนบาทนะครับ เหลือ หกแสนบาทถ้วนๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รีโว รีโว ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ประตูออโต้ นะครับ ยกสูง สี่ประตูออโต้ จาก หกแสนเก้า เหลือ หกแสนบาท ลดไป เก้าหมื่น นะ มาดูกันได้ แอคคอร์ด อันนี้เอาเท่าไหร่เดีย หกหมื่น หกหมื่น ป่ะ หกหมื่น เกียร์ออโต้นะ หกหมื่น เกียร์ออโต้ นะครับ แล้ว บี เอ็ม คันนี้ก็เท่าไหร่ เก้าหมื่น เก้าหมื่น นะครับ ห้าสองห้า เก้าหมื่น มาดูกันได้นะ Suzuki Swift ปี สองพันยี่สิบ เป็นไง สวยเปล่า มาเร็วไปเร็วนะ ยางใหม่นะ รถสวยเดิมพร้อมใช้ ปียี่สิบ สี่แสนสองหมื่นบาท จะไฟแนนซ์ได้เต็มนะ มาดูกันได้ นะครับ เดิมๆหมดเลย เดิมๆหมดเลย มาดูกันได้นะจ๊ะ ฟรีดาว ฟรีดาว นะครับ รถเล็กประหยัดน้ำมัน มาดูกันได้ เฟียต้า ออโต้ ห้าประตู ปีหนึ่งสาม สีเทาดำ รถสวยเดิมๆพร้อมใช้ ไมล์น้อย แสนกว่า แต่ไฟแนนซ์ได้เต็ม กรุงศรี นะจ๊ะ มาดูกันได้ หนึ่งสาม นะ สวยกิฟ ออโต้ มาดูกันได้ เป็นไง สวยปะ จะไฟแนนซ์ได้เต็มนะ กรุงศรี นะ ทำ ทำแอปกรุงศรีมาเลย ชั่วโมงเดียวรับรถเลย นะ ถูกๆ มาดูกันได้ แสนห้า ซูซูกิ เออร์ติก้า ปีสิบเจ็ดนะครับ สามแสนเก้าหมื่นบาท เกียร์ออโต้ เบาะผ้า สวยกิฟ นะครับ สามแถวเบาะสวยทุกตัว นะครับ เบาะผ้าสวย เดิมๆนะครับ เห็นไหมสามแถวสวยกิ๊บเลย ไมล์น้อย ไมล์หลักหมื่น ไม่กี่หมื่น นะจ๊ะ มาดูกันได้ ปีสิบเจ็ด ล้อยางใหม่นะครับ ยางใหม่กิ๊บ ปีสิบเจ็ดนะจ๊ะ มาดูกันได้ สวยเดิมพร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สามแสนเก้า เดิมๆหมดเลยนะ มาดูกันได้ นะ มาดูกันได้ เกียร์ออโต้ เทียน่า ปีสิบสี่ สามแสนห้าหมื่นบาท สองร้อย เอ็กซ์ แอล รถสวยเดิมพร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ มาดูกันได้นะรถสวยเดิมหมดเลยสีขาว สีดำก็ยังอยู่นะ สีดำสามแสนแปดสี สีดำปีหนึ่งห้าสามแสนแปดสีขาวปีหนึ่งสี่ สามแสนห้าถูกถูกจัดไฟแนนซ์ได้สี่แสน นะจ๊ะฟรีดาว เดิมหมดเลยรถเบาะเบอร์เดิมยังไม่ได้ทำนะ ไม่มีรอยขีดขีดขาดเลยพวงมาลัย multifunction เบาะเดิมไฟฟ้า นะครับ สวยกิ๊บ ไมล์แสนหน่อยๆนะครับแหมเบาะสวยกิ๊บเลยมาวิ่ง Grab ได้ Grab วิ่งได้ ปีหนึ่งนะครับ วิ่ง Grab ได้ Grab Grab พรีเมียมนะครับ วิ่ง Grab ได้ ขับ หล่อๆ ที่บ้านได้นะครับ วิ่ง Grab ได้รับ Grab งาน Grab พรีเมียมได้ นะครับ วันละพันสองพันสบายๆนะครับ สามแสนห้าหมื่นบาทผ่อนอยู่เจ็ดพัน ถูกถูกถูกๆ มาดูกันได้ฟรีดาวน์ นะจ๊ะ รถเดิมพร้อมใช้ สองร้อย เอ็กซ์ แอล นะจ๊ะ Suzuki Swift ปี สองพันยี่สิบ ตัวท็อปสุด push start ล้อใหม่ยางใหม่ นะจ๊ะ มีสปอยเลอร์รอบคัน สปอยเลอร์หลังก็มีแถมมาให้ด้วย สวยๆ เดิมๆ ไม่เดิมแล้ววะ <laughs> ล้อยางใหม่ นะครับ แต่ข้างในเดิมหมดนะครับ ข้างในเดิมหมดไม่ได้ซ่อมนะครับ สวยมาแบบนี้เลยพวงมาลัย multifunction push start ไมล์น้อย ไม่เยอะ มาดูกันได้ นะจ๊ะ มาดูกันได้ รถเดรถเดิมๆ มาดูกันได้ สี่แสนสองหมื่น บาท ปี สองพันยี่สิบ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด จัดไฟแนนซ์ออนไลน์ได้เลย โทรมานะ โว เอส เก้าสิบ เบนซิน สองจุดสี่ ปี เก้าแปด นะครับ ขาย แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รับบัตรเครดิต นะครับ มาดูกันได้ รถสวยเดิมพร้อมใช้ รับบัตรเครดิตนะจ๊ะ มาดูกันได้ เอาบัตรเครดิตมารูดได้ อ้าว ล็อกไปแล้ว <laughs> บัตรเครดิตมารูดได้ สวยเดิม พร้อมใช้ ล็อกยังวะ ล็อกไปแล้ว <laughs> นะครับ มาดูกันได้ มาดูกันได้ สวยเดิมพร้อมใช้นะจ๊ะ ดีแม็กตอนเดียว หนึ่งจุดเก้า ปีหนึ่งหกนะครับ เกียร์ธรรมดา เนี่ยข้างในข้างในโอเคนะ เกียร์ธรรมดานะ พอได้อยู่ สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ มาดูกันได้ ดีแม็กตอนเดียว ไว้ ขน ขนข้าวขนมันมาขาย ขนผลไม้ผลไม้ขายได้เลย รถพร้อมใช้จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ปีหนึ่งหก ดีเซล หนึ่งจุดเก้า นะครับ มาดูกันได้ อยู่ตลิ่งชัน รถพร้อมใช้ สวยงาม นะครับพร้อมใช้เลย เครื่องเกียร์ดูแลดี อาใหม่โฟคาราเวล สีบอลทองป่ะ ปีศูนย์หก เบนซิน สามจุดสอง ออโต้ ศูนย์หก นะ ตัวไฟฟ้าสองด้าน ใช้งานได้ดี ปื๊ดปื๊ด เบาะ วี ไอ พี แอร์เย็นนะจ๊ะ แอร์มีครบ แอร์เย็น ประตูไฟฟ้า สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ปีศูนย์หก จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผ่อนได้ สีทอง เบนซิน สามจุดสอง นะ มาดูกันได้ ไม่รวมทะเบียน นะครับ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ปีศูนย์หก ผ่อนได้นะ เนี่ย ตู้ไฟฟ้าเห็นไหม ตู้ไฟฟ้าเนียนเลยเห็นไหม มาดูกันได้ มาดูกันได้ นะครับ ผ่อนได้ ผ่อนได้ update stock เบนซ์ อี สามร้อย BlueTEC ปีสิบสี่ แปดแสนห้าหมื่น บาท ปรับราคาลงนะ แปดแสนห้าหมื่น บาท อี สองร้อย ปีศูนย์สี่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท น่าจะยังผ่อนได้อยู่นะ ตะวันออกไฟแนนซ์ผ่อนได้อยู่ นะ ปี เอส สองแปดศูนย์ ปีศูนย์หก สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ยังผ่อนได้อยู่นะ ปีศูนย์หก เฮ้ย ทำไมราคาเท่า E เลยวะ <laughs> เฮ้ย E สองร้อย นี่ก็สองเก้าเก้าใช่ป่ะ เฮ้ย ทำไมราคาเท่า E เลยวะ อี สองร้อย สองห้าศูนย์ ห้าแสนแปดหมื่นบาท ปีหนึ่งศูนย์นะ ซี จี ไอ เบนซิน รถสวยเดิมนะครับ มีสองคัน อี สองร้อย ปีสิบเอ็ด หกแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ คันนี้ เอ เอ็ม จี ด้วย คันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นบาท ต่างกันแสนหนึ่งนะครับ แคมรี่ สี่แสนสามหมื่นบาท ฟรีดาวน์ได้จัดไฟแนนซ์ใหม่ได้ ผ่อนต่อได้ ดาวแปดหมื่นผ่อนต่อสามแสนกว่าบาท ไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ ผ่อนเจ็ดพันกว่าบาทอะครับแคมรี่อะ <laughs> โคตรถูกอะ ผ่อนเหมือนอัลติสเลยแต่ได้ขับแคมรี่ อันนี้ไป สองจุดศูนย์ จี นะ ไปลองเขาโยงเขาใหญ่มาแล้วรถดีนะครับ ไม่ประมาณแสนหนึ่ง มาดูกันได้ จัดใหม่ได้ผ่อนต่อได้นะ แปดหมื่น ดาวแปดหมื่น อี สองร้อย หกแสนเจ็ดหมื่นบาท อันนี้คูเป้ อี สองร้อย คูเป้ ดีเซล แปดแสนเก้าหมื่นบาท แปดแสนเก้าหมื่นบาท คูเป้นะ สองประตูนะ อี สองสองศูนย์ ดี เท่าไหร่นะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ อี สองสองศูนย์ ดี รถใหม่ สี่ล้าน อันนี้เหลือไม่ถึงครึ่ง ยาริส ศูนย์หก ออโต้ อาร์ เอส รถสวยเดิม หน้าหลังเดิม หนึ่งแสนหกหมื่นบาท มาดูกันได้ มาดูกันได้ สวิฟปีหนึ่งศูนย์ ออโต้ สองแสนสองหมื่นบาท มาดูกันได้ อุ้ย นะครับ ในปีหนึ่งศูนย์นะ ผ่อนได้หมดเลย รถปีใหม่อยู่ ผ่อนได้หมด แจ๊สผ่อนได้ แจ๊สปีหนึ่งหนึ่งนะครับ ออโต้ เบาะซิ่ง เบาะแต่ง นะครับ แต่งซิ่งสวยสีส้ม สองแสนเจ็ดหมื่นบาท Ford Wildtrak สี่คูณสี่ ขับสี่ ปีสิบเจ็ด สามจุดสอง ออโต้ ขับสี่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ปรับราคาลงเหลือ หกแสนห้าหมื่น บาท ถูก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  มาดูกันได้ ซี แอล วี ปีสิบเอ็ด สามแสนสามหมื่น บาท ถูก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  สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ อี ถูกถูก ดูกันได้ เปอร์โย สามศูนย์เจ็ด ซี ซี เปิดประทุน ห้าแสนสี่หมื่น บาท เปิดประทุนได้นะ มาดูกันได้ ผ่อนได้อยู่ ปีศูนย์เจ็ด ผ่อนได้ สามศูนย์แปด C สามศูนย์แปด แฮชแบ็ก ห้าประตู ปีประมาณหนึ่งหนึ่ง นะ ห้าประตู แฮชแบ็ก สองเก้าเก้า สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้ จากไฟแนนซ์ได้เต็ม ฟรีดาวน์ นะครับ เงินเดือนหมื่นกว่าบาท หมื่นห้า เหมือนเงินเดือนหมื่นห้าได้ได้ได้ตั้งหลายคันแล้วหมด <laughs> นะ อันนี้ก็ผ่อนได้เนี่ย สามแสนสามหมื่น บาท ปีศูนย์เก้า Space Wagon ปีศูนย์เก้า สามแสนสามหมื่น บาท เงินเดือนหมื่นห้าก็ ฟรีดาวน์ละ อันนี้หกเก้าเก้า นะครับ เอส สามห้าศูนย์ ปีศูนย์เจ็ด หกเก้าเก้า ผ่อนได้ ตะวันออกไฟแนนซ์ ผ่อนได้ หกแสนเก้าหมื่น บาท แกนโซนาต้า ฮุนได สามแสนห้าหมื่น บาท ผ่อนได้นะจ๊ะ อันติส ปีสิบสอง ซี เอ็น จี สองแสนห้าหมื่น บาท ประหยัดมาก มาดูกันได้ ซี เอ็น จี เอส สี่สิบ เท่าไหร่นะ สองแสนสามหมื่น บาท เอส สี่สิบ ปีหนึ่งหนึ่ง นะครับ ผ่อนได้ ผ่อนได้ ฟรีดาวน์หมดพวกนี้ คันนี้ แสน แสนหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท คันนี้ขายเงินสดนะ รับบัตรเครดิต ตากลม ตากลม อี สองสามศูนย์ ตากลม สีดำ Fortuner เบนซิน สามแสนเจ็ดหมื่น บาท ปีศูนย์เจ็ด นะครับ Ford สีแดง ห้าประตู Fiesta S สีแดง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท Camry ปีหนึ่งศูนย์ Minor Change แล้ว เท่าไหร่นะ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ผ่อนได้หมดแล้วพวกเนี้ย เอซิมาเนี่ยผ่อนได้หมดเลย สามแสนสามหมื่น บาท ปีศูนย์สี่ นะครับ เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ เนี่ยผ่อนได้หมด ปีศูนย์เจ็ด สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ผ่อนได้หมดเลย สบายสบาย นะฟรีดาวน์ นะครับ ผ่อนได้ ผ่อนได้ ผ่อนได้ทั่วประเทศ นะครับ ยื่นเรื่องได้ทั่วประเทศ ศูนย์ อันนี้ก็ วิส Minor Change ศูนย์เจ็ด สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ผ่อนได้ ผ่อนได้ ฟรีดาวน์ กรุงศรี นะ ทำ ทำกรุงศรีไม่ได้เลย กรุงศรี โกบาย โกบายกรุงศรีอ่ะ ทำแอปมาได้เลยนะ ออกรถได้เลย สองชั่วโมง Ford Territory สี่ สี่แสนห้าหมื่น บาท เอช อาร์ วี เท่าไหร่นะ สี่แสนแปดหมื่น บาท เอช อาร์ วี ปีสิบหก ตัวท็อปสุด Push Start สวยไหม มาดูกันได้ ถูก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  เหลือคันไหนอีกเนี่ย คันนี้รถลูกพี่ยังไม่ขาย <laughs> รถลูกพี่ยังไม่ขาย อันติด Eco Sport ตัวท็อป ยังอยู่นะ ยังอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ยังอยู่ ยังอยู่ มาดูกันได้ นะครับ ปีหนึ่งสี่ ไทเทเนียมตัวท็อป ซันรูฟด้วย แล้วก็ Escape Escape ก็ยังขายอยู่นะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ยังขายอยู่ สามจุดศูนย์ ปีศูนย์สาม เบนซิน สามพัน ติดแก๊สแล้วนะครับ พร้อมใช้แก๊สดีด้วย มาดูกันได้ ต็อก พี ที ห้าสิบ Pro เกียร์ธรรมดา สี่แสนหกหมื่น บาท ปีสิบแปด นาวาร่าออโต้ ปีสิบเก้า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แคมรี่ ฟรีดาว สี่แสนสามหมื่น บาท ปีสิบห้า สองจุดศูนย์ จี เบนซินล้วน สี่แสนสามหมื่น บาท ดาว แปดหมื่น ผ่อนอีก สามแสนกว่าบาทก็ได้ ไม่เสียดอกเบี้ย หรือจะจัดใหม่ก็ได้นะ จัดใหม่ก็ฟรีดาว จัดได้ สี่แสนเจ็ด อะ นะผ่อนก็ฟรีดาวไปเลยนะ ไม่ต้องดาวก็ได้ จัดใหม่ก็ได้ สองจุดศูนย์ จี ปีหนึ่งห้า นะจ๊ะ มาดูกันได้ ปาเจโร่ เท่าไหร่นะ เก้าแสนแปดหมื่น บาท ปียี่สิบ minor change แล้ว สวยนะครับ minor change แล้ว เก้าแสนแปดหมื่น บาท Highlander X Series ออโต้ สองจุดห้า ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท โหลดมานิดนึง แต่เป็น Highlander นะ X Series Almera Turbo เท่าไหร่นะ สี่แสนสองหมื่น บาท Almera Turbo V-Cross สามจุดศูนย์ ออโต้ ปีหนึ่งเจ็ด เจ็ดแสนสองหมื่น บาท เปโย อาร์ ซี แซด รถสปอร์ต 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 เก้าแสนเก้าหมื่น บาท เบนซ์ คูเป้ ของเฮียเขาก็ หกแสน บาท สวยไหมมาดูกันได้ คันไหนต่อ วีคอร์ส สีดำ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทเหมือนกัน นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท มีแคลรี่บอยด้วย วีคอร์ส ปีสิบแปด นะครับ มาดูกันได้ X Series Cab Space Cab สี่แสนหกหมื่น บาท เกียร์ธรรมดานะ แคปเปิดได้ สี่แสนหกหมื่น บาท เอ็กซ์ วี จี ที Edition แปดแสนห้าหมื่น บาท ปียี่สิบ แดดเปรี้ยงเลยนะท่านผู้ชม นะครับ นาวาร่าเกียร์ธรรมดา สี่แสนหกหมื่น บาท ล้อใหม่ยางใหม่ บันไดใหม่ คิ้วล้อใหม่นะครับ สี่แสนหกหมื่น บาท มาดูกันได้ สวย สามสองศูนย์ ดี ปียี่สิบ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม สีส้ม ไททันพาสสีส้ม เจ็ดแสนสองหมื่น บาท มาดูกันได้ สีส้ม ออโต้นะ ดีเซลออโต้ บี หนึ่งแปดศูนย์ ปีสิบสี่ เท่าไหร่นะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เบนซินนะ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ บูเทค ล้านสี่แสนบาท ปีสิบสาม นะครับ บูเทค นะครับ คันนี้เข้าใหม่ สวิฟขาวเข้าใหม่ เท่าไหร่นะ สี่แสนสองหมื่น บาท ปียี่สิบ อีกเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน สีดำ มีขาวหนึ่งดำหนึ่ง สี่แสนสองหมื่น บาท ปียี่สิบ เบนซ์เปิดประทุน ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เปิดประทุนนะจ๊ะ หลังคาแดง นะครับ มาดูกันได้ สามสองศูนย์ ดี ปีสิบสี่ ดีเซล สีฟ้า เก้าแสนเก้าหมื่น บาท มาดูกันได้